สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีเถาะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่เจ็ดดาบเข้ามาอยู่ใบแรก ไพ่เจ็ดดาบนี้ก็คือเรื่องของเล่ห์เหลี่ยม เรื่องของสัญญาเรื่องเอกสารนะคะ หรือว่าเป็นเดือนที่เราต้องระวังนะกับเรื่องของการทำงานหรือเอกสารในช่วงนี้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะนะคะต้องระมัดระวังอาจจะมีคนเข้ามาใช้เล่ห์เหลี่ยมนะคะ หรือเข้ามากลั่นแกล้งนะ หรือเข้ามาทำให้คนที่เกิดปีเถาะนะคะ มีเรื่องของปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ฉันอาจจะเป็นเดือนที่เราจะต้องนะคะใช้นะคะในเรื่องของวิจารณญาณ แล้วก็ใช้เทคนิคนะกับเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ จะทำให้เกิดโอกาส แล้วก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยง ในเรื่องของการทำสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมาย ไม่ถูกกฎเกณฑ์ในช่วงนี้ด้วยนะคะ เดือนนี้ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การเริ่มต้นนะคะ แล้วก็อิทธิพลของไพ่ดีๆเข้ามาเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็เรื่องของทรัพย์สินเรื่องของที่นะที่อาจจะเข้ามาให้จัดการในช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่ายังเป็นเดือนที่เกิดโอกาสแน่นอน แล้วก็ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะคะ ก็ยังเป็นตำแหน่งที่จะเข้ามานะคะ สร้างความมั่นคงให้สำหรับคนที่เกิดปีเถาะและตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง อาจจะเข้ามาสนับสนุนกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ หรือเข้ามาให้โอกาสหรือการเริ่มต้นในช่วงนี้อาจจะเข้ามากดดันบ้างแหละนะคะ แต่ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาสนับสนุนนะคะ ทำให้คนที่เกิดปีเถาะนะคะ ยังประสบความสำเร็จด้านการเงินอยู่นะคะและตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี เพียงแต่ว่าเดือนนี้อย่าทำบ้านให้มืด ต้องทำบ้านให้เกิดความสว่าง โดยเฉพาะคนไหนที่ชอบปลูกต้นไม้เนี่ยคืออย่าปลูกต้นไม้หน้าบ้านจนบังไปหมดเลยนะ ทำให้บ้านมีความทึบนะคะ หรือแม้แต่ร้านค้าก็เถอะนะคะ ก็อย่าให้มืดมาก ต้องทำบ้านหรือร้านให้เกิดความสว่างนะ จะดึงดูดในเรื่องของการเงินเข้ามาเพิ่มมากขึ้นค่ะ ในตำแหน่งนะคะ ของญาติพี่น้องเดือนนี้ต้องระวังปัญหาการทำงานกันเกิดขึ้นนะ อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน เรื่องของการทำงานที่ไม่ราบรื่นนะ หรือการทะเลาะวิวาทกันอาจจะเกิดขึ้น แล้วก็ปัญหาด้านการเงินด้านผลประโยชน์นะคะ อาจจะเข้ามาด้วย รวมถึงญาติพี่น้องอาจจะมีปัญหาสุขภาพนะ ฉันยังต้องไประมัดระวังหรือใส่ใจกันให้มากในตำแหน่งนะคะของบริวารลูกน้อง จะได้บริวารเก่งเข้ามาช่วยเหลืองานนะ คือบางคนมีบริวารมากกว่าหนึ่งคนนะ อันนี้ก็ถือว่าจะได้คนที่เก่งคนที่ขยันไว้ใจได้นะคะ เข้ามาช่วยเหลืองาน ในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่ส่งผลในด้านดีนะ หน้าที่จะเข้ามานำความสุขนะคะ หรือนำความสำเร็จให้สำหรับคนที่เกิดปีเถาะ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานเดือนนี้อยากให้ระวังในเรื่องของการสื่อสารกันบางทีสื่อสารกันแล้วไม่ถูกหูอ่ะ อาจจะเกิดความไม่พอใจ หรือว่าในเรื่องของการสื่อสารกัน มันเป็นการสื่อสารที่ ต่างคนต่างไม่เข้าใจไงนะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ แล้วมันจะกลายเป็นว่านะเกิดปัญหาความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานได้ง่ายนะฉะนั้นเดือนนี้จะพูดอะไรนะคะ ต้องพูดให้ชัดเจนนะอย่าพูดแบบ พูดสั้นๆ พูดไม่รู้เรื่องนี่นะคะแล้วก็เอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานที่จะต้องทำร่วมกันเนี่ยนะคะ ก็ต้องนะคะพูดคุยกันนะคะ หรือทำให้มันเกิดความเรียบร้อยด้วยนะ และตำแหน่งการช่วยเหลือนะคะ ก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ที่จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่นะคะเพียงแต่คนที่เกิดปีเถาะเวลาใครช่วยเนี่ยต้องรู้จักขอบอกขอบใจเขาบ้างนะ ไม่ใช่นะ เวลามีคนช่วยเราก็รู้สึกว่าก็มาช่วยเองอะ่ะ หรือไม่ก็ไม่รู้จะพูดขอบใจอะไรดี พูดไม่เก่ง อันนี้ต้องไปปรับนะ เวลามีคนเข้ามาช่วย เราจะต้องรู้จักขอบใจเขาบ้างนะคะ จะได้เป็นเรื่องของน้ำใจนะที่มีต่อกันค่ะ ก็เป็นเดือนที่คนที่เกิดปีเถาะอาจจะมีความคิดที่อยากจะเริ่มต้น อาจจะมีความคิดจะไปสอบบรรจุหรือเปล่าถึงนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีความคิดที่อยากจะรับลูกน้องใหม่หรือเปล่านะคะ หรือว่านะอาจจะคิดเรื่องลูกแหละนะคะ ก็ถือว่าเป็นความรู้สึกที่มีความเป็นผู้นำค่อนข้างมากไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกส่งผลดีแหละนะคะ แล้วก็ในเรื่องของโอกาสต่างๆยังเข้ามาแล้วคุณสุภาพสตรียังไงก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่จะเข้ามาช่วยเหลือได้โดยเฉพาะเรื่องของการเงินการทองเนี่ยนะคะ ก็ยังเป็นตำแหน่งที่ยังเข้ามาเกี่ยวข้องกันอยู่นะคะ การทำงานสำหรับคนที่เกิดปีเถาะในช่วงนี้นะคะ ช่วงต้นเดือนน่ะอาจจะมีปัญหาติดๆขัดๆบ้างนะ โดยเฉพาะจะเคลื่อนไหวอะไรมันก็ดูเหมือนกับ ยากนิดนึง แล้วก็พูดคุยอะไรก็ไม่เข้าใจ เอกสารสัญญาก็ค่อนข้างแบบไม่ค่อยเรียบร้อย คือจะเป็นช่วงต้นเดือนที่เราก็แบบรู้สึกสับสนนะ ไม่ค่อยแบบจะทำงานได้อย่างแบบคล่องตัวหรือราบรื่นเท่าที่ควรนะคะ โดยเฉพาะคนไหนที่กำลังไปฝึกฝนอบรมงานเนี่ยนะ ในช่วงต้นเดือนนะคะ อาจจะเป็นช่วงต้นเดือนที่เราต้องแบบควบคุมเรื่องอารมณ์นิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรมากระทบกระทั่งใจเนี่ยนะ ต้องแบบมีความรู้สึกที่ต้องแบบสู้อะนะคะ แล้วก็ต้องพยายามนะเคลื่อนไหวกับเรื่องของการทำงานให้มากหน่อย คือบางคนนี่เขาให้ไปฝึกฝนอบรมงานประมาณ เจ็ด วันหรือ หนึ่ง สัปดาห์ ถ้าทำได้ก็จะอยู่ต่อประมาณนี้นะคะ หรือว่าบางคนก็อยู่ในช่วงที่กำลังนะคะ ยื่นในเรื่องของการต่อสัญญาด้วยนะคะ หรือว่าต้องเตรียมพร้อมเอกสารต่างๆในช่วงต้นเดือนนะคะ เราก็ต้องไประวังปัญหากับเพื่อนบ้างในช่วงนี้นะคะ พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วทุกอย่างจะส่งผลดีมากขึ้นนะ แล้วทำให้เรื่องของการทำงานที่ประสบความสำเร็จเลย โดยเฉพาะคนไหนที่นะคะ รอการโปรโมทน่ะหรือรอการถูกบรรจุเนี่ยนะคะ ก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันนะคะจากมันก็จะวุ่นวายในช่วงต้นเดือนนั่นแหละนะคะ แต่พอเข้าไปสู่กลางเดือนไปแล้วทุกอย่างมันก็จะเคลื่อนไหวทำให้เรื่องของการทำงานนะคะ ก็ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ คนที่เกิดปีเถาะนี่ต้องมองว่านะคะ อิทธิพลของไพ่รายได้นี่ขึ้นสามเหรียญนะคะ แล้วก็ขยับขึ้นเป็นไพ่ราชาเหรียญ การเงินมันมีการยกระดับขึ้นถือว่ารายได้การเงินค่อนข้างเกิดโอกาสนะคะ แล้วก็มีเรื่องของรายได้ที่เกิดสภาพคล่องด้วยนะคะ แต่ในช่วงต้นเดือนเนี่ยยังมีอิทธิพลของไพ่ค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอยู่นะ คนที่เกิดปีเถาะเองก็ยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินในช่วงต้นเดือน โดยเฉพาะเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารนะ หรือว่าอาจจะถูกเรียกไปตรวจสอบด้านการเงิน หรือมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายในช่วงต้นเดือนบ้างนะคะ แต่ถือว่านะคะในเรื่องของการจ่ายเงินออกไปมันเป็นการจ่ายเงินที่เกิดประโยชน์ แล้วรายได้การเงินนะที่จะเข้ามานะคะ เคลื่อนไหวเนี่ยนะคะในช่วงปลายเดือนก็เป็นการเงินระดับสูงด้วยนะ ฉะนั้นการเงินจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีมากขึ้น แล้วก็อาจจะมีเรื่องของรายได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ ในช่วงเดือนนี้เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะนะคะในช่วงปลายเดือนนะคะ อาจจะมีเรื่องของอ่าการเงินนะคะ หรือการประกาศผลนะคะ ในเรื่องของรายได้นะคะ บางส่วนเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของการเงินค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ คู่ครองคนรักนี้จะเป็นคนที่ทำงานด้านการเงินนะ หรือคนที่เป็นเซลล์นะคะ หรือคนที่ทำงานประกันภัยต่างๆ หรือคนที่ทำการค้าการขายก็ได้ ตัวกลางตัวแทนนะคะ เป็นนายหน้านะคะ ก็อาจจะเป็นลักษณะของคนผิวขาวนะ หรือคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอาจจะเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ ไพ่ความรักก็ยังขึ้นไพ่ราชินีถ้วยนะ เป็นไพ่ศรีภรรยานะคะ ฉะนั้นถือว่าคนโสดมีดวงนะคะ ที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก แล้วก็อาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคน เพราะยังเห็นอิทธิพลของไพ่การคบซ้อนอยู่ หรือการพูดคุยมากกว่าหนึ่งคน แต่ในช่วงเดือนนี้นะคะ สำหรับในเรื่องของความรักหรือคนเข้ามาพูดคุยเนี่ย คนโสดจะพยายามตัดตัวเลือกออกไปละนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของการนะตัดสินใจนะคะ ที่จะคบหานะคะ คนรักนะอย่างจริงจัง คือจะพบรักที่ดีแหละ หรือพบรักที่ตอบโจทย์ที่สุด โดยเฉพาะนะคะในเรื่องของฐานะ เรื่องของการเงินต่างๆนะ ก็น่าที่จะเข้ามาสนับสนุนหรือ support สำหรับคนที่เกิดปีเถาะได้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่อาจจะมีปัญหากันกับเรื่องของการเงินนะเรื่องธุรกิจนะคะ แต่ก็ยังเป็นรักที่ยังให้กำลังใจกัน หรือยังเป็นรักที่นะคะ ยังช่วยเหลือกันอยู่นะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันบ้าง โดยเฉพาะเรื่องของการสื่อสารนะ เรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ ซึ่งอยากจะให้ไปปรับกันให้มากหน่อย โดยเฉพาะถ้ารับปากอะไรไว้ ควรที่จะทำตามคำพูดนะ ไม่ใช่ว่ารับปากเอาไว้แล้วก็ไม่เคยทำตามคำพูดเลย รวมถึงนะคะในเรื่องของนะคนในครอบครัวก็ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการแอบไปพูดคุยกับคนอื่นด้วยนะ คือเรื่องของมือที่สามไม่ได้ขึ้นน่ะ แต่เห็นเรื่องของการแอบไปพูดคุยนะคะ หรือมีเรื่องลับๆเกิดขึ้นในชีวิตครอบครัวนะ ฉะนั้นอาจจะต้องไปคุยกันให้มากนะคะ แล้วก็สามีภรรยาอาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่มีการจับผิดกันด้วยในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นอะไรที่มันเป็นเรื่องของสิ่งที่ไม่ต้องโกหกกันน่ะนะคะ หรือเรื่องที่ต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมา หรือปัญหาที่มันแบบต้องพูดกันต้องเคลียร์กันน่ะ ก็อยากจะให้พูดกันตรงๆนะ อย่าเก็บเอาไว้ ไม่งั้นมันจะเป็นปัญหาเรื้อรังนะคะ แต่ถ้าถามว่านะคะ เป็นความรักที่เป็นคู่กันไหม จริงๆอ่ะ เป็นความรักนะคะ ที่ดี แล้วก็ยังเป็นคู่ที่อุปถัมภ์กันกับเรื่องของการเงิน ฉะนั้นถ้าหากว่ายังปรับกันได้อ่ะ ก็ยังเป็นคู่ที่เป็น คู่รักที่เป็นวาสนาต่อกันอยู่นะคะ ฉะนั้นก็ลองไปปรับกันดูนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ก็ต้องระวังนะ อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ ปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่ารวมถึงจะมีเรื่องของการติดเชื้อบริเวณทรวงอกถึงศีรษะด้วยนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับบริเวณลำคอ อ่า บางคนคออักเสบ น้ำน้ำเหลืองไม่ค่อยดี ผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบ บางคนมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตานะคะ รวมถึงเรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหารไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็นะคะ บางคนเนี่ย ถุงน้ำดีท่อน้ำดีอะนะ อันนี้ต้องระมัดระวังด้วย ฉะนั้นสุขภาพร่างกายยังมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่ ต้องดูแลใส่ใจตัวเองให้มากหน่อยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดปีเถาะ สุขภาพร่างกายของญาติพี่น้องนะคะ คู่ครองคนรักนะคะ หรือว่านะคะ อ่า สามีภรรยาแหละนะ หรือว่าลูกหลานเนี่ยนะ อาจจะมีปัญหาสุขภาพนะ เราก็ต้องไปดูแลหรือใส่ใจกันให้มากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะ ว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงวันเป็นอย่างไร คนที่เกิดปีเถาะวันอาทิตย์นะคะ อยู่ในช่วงที่กำลังนะคะ ที่จะนะคะต่อสัญญา หรืออาจจะมีเรื่องของเอกสารนะคะ เรื่องของสัญญาต่างๆ เรื่องงานเข้ามาให้ต้องตัดสินใจนะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่มีการฝึกฝนอบรมงานนะ หรือถูกทดสอบความรู้ความสามารถ รวมถึงนะคะ ในเรื่องของการทำงานต่างๆนะคะ ยังต้องรอบคอบ หรือยังต้องหาผู้เชี่ยวชาญนะคะ เข้ามานะ ให้คำปรึกษากับเรื่องงานเรื่องการลงทุนด้วยนะ โดยเฉพาะนะคะ ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายต่างๆนะคะ อาจจะต้องเรียนรู้เอาไว้นะคะ เพื่อใช้กับเรื่องของการทำธุรกิจ คือบางคนอาจจะทำธุรกิจเสริมก็ได้นะ หรือธุรกิจที่ไม่ได้เปิดเผย อันนี้มองว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ แต่อิทธิพลของไพ่ดาบมันก็ยังต้องทำธุรกิจด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะว่าอาจจะต้องเป็นเดือนที่เราต้องแบบปรับเทคนิคด้วยนะ กับเรื่องของการทำธุรกิจ หรือต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับงานเรื่องธุรกิจเนี่ยอาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมกลโกงอะนะคะ ซึ่งก็ยังต้องแบบระมัดระวังนะ ตรงส่วนนี้ให้มากหน่อยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ก็ไพ่ดาบนี่ก็เป็นไพ่ที่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะ ฉันยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินอยู่ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยแต่ยังคบซ้อนค่ะ คือ พูดตรงๆเลยอะว่าไม่ได้คบคนเดียว <laughs> คือไม่ได้แบบปกปิดนะ คนวันอาทิตย์นี่ไม่ปกปิดเลยนะคะ คือตั้งใจบอกเลยว่ามีคนมาคุยเยอะอะ ไม่ได้คบเธอแค่คนเดียวประมาณนี้นะคะ ฉันถือว่ายังมีการคุยมากกว่าหนึ่งคนอยู่นะคะ แต่ต้องดูด้วยว่าที่เขาคุยเนี่ยอาจจะเป็นการคุยเรื่องธุรกิจหรือเปล่านะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของ การแบบพูดคุยทำให้เกิดความหึงหวงอะนะ มีแบบการทำใส่ทำให้เกิดความหึงหวงอะไรเกิดขึ้นอาจจะมีบ้างตรงส่วนนี้นะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องแบบพยายามพูดคุยกับเขานะคะ ให้ดีหน่อยนึงนะ แต่ก็เป็นความสัมพันธ์สำหรับคนโสดที่ยังไม่ได้เปิดเผยแหละนะคะ ฉะนั้นก็เป็นความรักที่ยังต้องแบบใช้เวลานิดนึง ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหากันนะ ความรักก็ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ คือเวลาคุยกันเนี่ยถามแต่เรื่องเงิน เรื่องธุรกิจนะ แล้วก็คุยกันแต่ช่วงอะไรรู้ไหม ช่วงเงินเดือนออกนะ นะนี่ต้องปรับกันนะ เติมความหวานให้กันมากๆหน่อยนะคะ คือถ้าคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแบบ ตรวจสอบเอกสารนะคะ หรือทำงานด้านการประมูล ทำงานข้าราชการ ขายเหล็กโลหะอะไหล่โรงกลึง นะ หรือแม้แต่คนที่ทำงานในหน่วยงานต่างๆนะ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินน่ะ การตรวจสอบด้านการเงินเรื่องธุรกิจการค้าการขาย อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะ เป็นธุรกิจที่ใช่นะ แต่ว่าไพ่ดาบมันก็เป็นไพ่ที่ยังต้องเหนื่อยนะ กับเรื่องของการทำงานอยู่นะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ก็อาการอักเสบ อ่า ทีนี้ก็ต้องหาเวลาไปตรวจสุขภาพด้วย และถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังจะเดินเรื่องเอกสารน่ะนะคะ มันก็อาจจะต้องทำให้ถูกต้องนิดนึง หรือถ้าเราแบบยื่นเอกสารไปแล้วไม่ผ่าน ก็ต้องไปดูด้วยว่าไอ้ที่เอกสารที่มันขาดเนี่ยมันอาจจะมีบางส่วนที่เราต้อง อ่านำเอกสารไปเพิ่มนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะคะ ถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเริ่มต้น หรือมีเรื่องของการเดินทางไปฝึกฝนอบรมงานนะคะ หรือได้รับโอกาสกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจในช่วงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะ ถือว่าการทำงานยังส่งผลกับเรื่องของการเงินที่เกิดโอกาสอยู่ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดพบรักต่างวัยนะ หรือว่าอาจจะเป็นเดือนที่เพิ่งเริ่มต้นพูดคุยส่งข้อความหากันนะคะ ยังต้องใช้เวลาคบหากันก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ความรักนะคะก็ อาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหากันบ้างในเรื่องของช่วงเวลา อาจจะไม่ค่อยมีเวลาอยู่ใกล้กันเลย ต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างหาเงินน่ะ ไม่ค่อยมีความหวานกันเท่าไหร่นี่ให้ไปไปปรับหรือไปเติมความหวานให้กันมากๆหน่อยนะคะ คนที่กำลังจะเดินทางนะคะ หรือทำเรื่องนะคะ ที่จะไปทำงานที่ต่างประเทศ อันนี้มองว่าไพ่ยังขึ้นแล้วนะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันอังคารนี่ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงาน จะมีโอกาสหรือมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นค่อนข้างมากนะ ไปสมัครงานก็จะได้งาน ไปสอบบรรจุสัมภาษณ์หรือรอการโปรโมท ก็จะมีข่าวดี หรือกำลังลงทุนกำลังเดินเรื่องธุรกิจนะคะ ก็จะมีเรื่องของความก้าวหน้าเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะ รวมถึงคนที่ทำงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีเกิดสภาพคล่องเลยนะคะ โดยเฉพาะบางคนเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีการซื้อทรัพย์สินหรือมีที่นะคะ เอาไว้ครอบครองนะ ก็จะเป็นที่ที่มีมูลค่า ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีดวงที่จะมีคนเข้ามาผูกพันในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ส่งผลในด้านดีหรือยังเป็นคู่ที่อุปถัมภ์กันค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านการเงินนะคะ สินเชื่อต่างๆ จะประสบความสำเร็จได้เร็ว หรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำก็ยังได้รับการช่วยเหลือนะคะ หรือยังมีคุณสุภาพสตรีนะเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของงานเรื่องธุรกิจอยู่ ส่วนการเงินนะคะ ถือว่ารายได้ยังเกิดสภาพคล่อง แต่เดือนนี้นะคะ ยังเป็นเดือนที่ยังหมุนจ่ายเงินอยู่ แต่ถ้าเรามีการลงทุนไปแล้ว เดือนนี้มันจะมีเรื่องของการเงินหรือดอกผลเนี่ยนะคะ ที่ออกมาจากการลงทุนเนี่ยนะคะ ให้ได้ชื่นใจนะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดนะ มีคนเข้ามาพัวพันนะคะ อาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนแหละนะ ฉะนั้นเป็นความรักที่ยังต้องพัฒนากันไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ยังเป็นความรักที่ยังช่วยเหลือกันนะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามก็ยังปรับกันได้ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ ถ้าทำงานนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารสื่อออนไลน์ สื่อสิ่งพิมพ์นะหรือแม้แต่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานด้านเอกสาร การขายอุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆนะคะ แล้วก็ทำงานด้านตัดแว่นอะงานด้านสายตา ขายคอนแทคเลนส์อะไรประมาณนี้ หรือว่าขายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ขายโทรศัพท์มือถือนะยังเป็นธุรกิจนะคะที่ยังถูกโฉลกอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเดือนนี้ในเรื่องของการทำงานที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องระวังเรื่องของการสื่อสารนะคะ แล้วก็ต้องระวังเรื่องของเอกสาร มีคนมาซื้อสินค้าก็ไม่มีเอกสารรับรองนะคะ หรือว่าในเรื่องของเอกสารหรือว่าในเรื่องของ ที่มันเกี่ยวข้องกับสินค้านะคะ เราก็ต้องทำให้มันถูกกฎระเบียบแหละนะคะ โดยเฉพาะสินค้าที่เราจะแบบขายออกไปเนี่ยต้องดูด้วยว่ามันหมดอายุไหมนะ หรือต้องทำให้มันชัดเจนแหละ ฉะนั้นนะคะอาจจะต้องแบบระวังตรงส่วนนี้ละกัน แต่คนไหนที่ไม่ได้ทำอาชีพด้านนี้นะคะ ก็เป็นเดือนที่ยังมีปัญหาวุ่นวาย โดยเฉพาะสัญญาใกล้จะหมดแล้วนะ ใกล้จะหมดภายในสี่เดือนนี้นะ ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้ต่อสัญญาไหมนะคะ แล้วก็เรื่องของการสื่อสารนะ หรือเรื่องของการทำงานกับเพื่อนนะคะ หรือการทำงานกับผู้ใหญ่เนี่ยก็ยังมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่นะคะ ฉันยังต้องรอบคอบกับเรื่องของการทำงาน ถ้าถามว่าเดือนนี้จะได้ต่อสัญญาไหม คือมันยังมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่นะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่า คือไพ่มันโดยรวมออกมาน่ะ มันมีไพ่ที่มีความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนแหละ ฉะนั้นก็ถือว่ามีโอกาสนะคะ ในเรื่องของการต่อสัญญา แต่ว่าคนวันพฤหัสอาจจะไม่ได้ถูกต่อสัญญายาว อาจจะเป็นเรื่องของการต่อสัญญาแบบสั้นๆไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งอาจจะมีเรื่องของความหงุดหงิดใจเกิดขึ้นบ้างนะคะ ฉะนั้นต้องทำใจนิดนึง และไอ้ช่วงนี้เราก็ไปสร้างผลงานให้มากๆ หรือแม้แต่นะ คนที่เกิดวันพฤหัสอยู่ในช่วงที่กำลังยื่นเอกสาร แต่ทำไมเอกสารมันไม่ผ่านสักที มันอาจจะมีเอกสารบางส่วนที่ขาดนะ หรือเอกสารหมดอายุอ่ะ อันนี้ต้องไประวังนิดนึง แล้วก็ คนที่กำลังสอบอ่ะอาจจะเป็นการสอบสัมภาษณ์หรือสอบข้อเขียนนะ ต้องเตรียมพร้อมให้นิดนึง คือถ้าสอบสัมภาษณ์เราก็ต้องเตรียมคำพูดนะคะ ให้ดีนะคะ แล้วก็คนไหนสอบข้อเขียนเนี่ย มันยังมีเนื้อหาที่ ที่ยังไม่ผ่านนะ อันนี้ก็ต้องไปเตรียมพร้อมตรงส่วนนี้ด้วย ในเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยอย่าไปลังเลมาก ถ้าเราตัดสินใจจะทำอะไรแล้วนะคะ เราต้องตั้งใจนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะ คนวันพฤหัสเนี่ยนะคะ ก็มีค่าใช้จ่ายเยอะนะ ค่าใช้จ่ายจุกจิกเลย อ่า ค่าโทรศัพท์มือถือ ค่าโทรต่างๆนะ จุกจิกกวนใจ ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ มีค่าใช้จ่ายเข้ามาจุกจิกตลอดเวลา ใช้เรื่องของการเงินนะคะ ยังมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น อยากให้ควบคุมละกัน ส่วนเรื่องของความรักนะ สำหรับคนโสดนี่ไม่เด่นนะ มีคนเข้ามาคุยแต่ไม่ใช่สเปค ไม่ถูกใจสักคน <laughs> คือเลือกนะคะ เลือกไปเลือกมาก็เลยแบบยังโสดอยู่เลยนะ หรือบางคนก็ไม่ได้เลือกนะ เพราะมันยังมีไพ่ความรักปรากฏขึ้นนะคะ แต่ว่าคุยกับเราสั้นๆแล้วหายไปเลยก็มีนะคะ ฉะนั้นน่ะเรื่องความรักก็เลยแบบยังไม่ใช่ความรักแท้ คนที่ไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่นะคะ ฉะนั้นไม่ต้องไป เสียใจอะไรนะคะ จะเจอคนที่ดีมากกว่าเก่าแน่นอนน่ะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาก็นี่แหละเรื่องของความคิด ความคิดไม่ตรงกันน่ะ คำพูดคำจาก็ไม่ไพเราะเสนาะหูเลย ไม่เคยมีคำหวานชมกันเลยนะคะ ต่างคนต่างคิดแหละ ต่างคนต่างแบบ เกลียดขี้หน้ากัน นะ คิดเข้าใจไปเอง เอออห่อหมกไปเองอะนะคะ โดยที่ไม่เคยปรับความเข้าใจกันเลยนะ ฉะนั้นเดี๋ยวนี้อาจจะต้องแบบพยายามปรับกันนิดนึง แล้วก็พูดจาหวานๆนะคะ แล้วก็ทำให้เรื่องของความรักมีความสุขด้วย สุขภาพร่างกายก็ปัญหาเรื่องของสายตานะคะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหารนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์ถือว่าส่งผลดีค่ะ โดยเฉพาะนะคะคนที่อายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีนะ อาจจะมีเรื่องของโอกาสเรื่องของการเริ่มต้นความสำเร็จสอบบรรจุสัมภาษณ์หรือการถูกโปรโมทนะคะ ส่วนคนที่อายุเกิน ยี่สิบสี่ ปีก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ลูกหลานบริวารลูกน้องอ่ะอาจจะเข้ามานำข่าวดีให้ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้นะคะ เกิดสภาพคล่องเลย ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนโสดพบรักต่างวัยค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่เพิ่งเริ่มต้นนะ อันนี้ต้องแบบพัฒนากันไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ยังต้องปรับกันนะ คือเป็นคู่ที่ ยังส่งผลในด้านดีแหละ เพียงแต่ว่าความหวานกับเรื่องของความรักเนี่ยนะ อาจจะค่อนข้างแบบไม่ค่อยมีละ ฉะนั้นอาจจะต้องแบบเติมความหวานให้กันบ้าง แล้วก็พากันไปเปลี่ยนบรรยากาศนะ จะทำให้เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มีความหวานชื่นมากขึ้นนะคะ คือคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยนะคะ ลูกคนโตนะ หรือว่าลูกเนี่ยอาจจะนำในเรื่องของข่าวดีมาให้นะคะ คนที่เกิดในช่วงวันเสาร์นะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานเลยนะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จรวมถึงนะคะ จะมีคนที่มีฐานะการเงินเข้ามาให้การสนับสนุนนะคะ ในช่วงนี้ด้วยนะคะ อาจจะมีโอกาสที่จะถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือมีหน้าที่การงานที่เติบโตมากขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีเลยนะ มีเรื่องของการเงินดีๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนที่เกิดกำไร การซื้อหรือการขายนะคะ ที่ทำให้เกิดรายได้นะคะ แล้วก็เรื่องของนะคะ การเงินที่มาจากมรดกนะ หรือว่าการเงินนะคะ ที่อาจจะมีเรื่องของการถูกนะรางวัลนะคะ ต่างๆด้วยนะคะ หรือการเงินที่เราออมมานานแหละ มันก็มีเรื่องของการออกดอกออกผลนะคะ ทำให้เรื่องของรายได้การเงินค่อนข้างโดดเด่นเลยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดจะพบรักที่ดี พบรักที่เป็นคู่กันค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ส่งเสริมดวงกัน โดยเฉพาะคู่ครองคนรักนะคะ จะเข้ามานะคะ นำข่าวดีกับเรื่องของการเงินหรือธุรกิจให้ค่ะ วันที่เป็นวันที่ดีวันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันอังคาร วันพุธ วันศุกร์ วันจันทร์ และก็วันเสาร์นะคะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้ก็คือวันพฤหัสบดีแล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขนะคะ ก็บอกว่าการทำงานในช่วงนี้จะได้รับโอกาสที่ดีนะ อ่า เหมือนกับว่าอาจจะถูกเรียกไปสัมภาษณ์ หรือถูกเรียกเข้าไปทำงานหรือทดลองงานนะ ฉะนั้นถือว่างานนี้จะเกิดโอกาสค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินไพ่แสงสุขยังเตือนอยู่นะ จะมีปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพนะคะ เพียงแต่ว่าปัญหาการเงินนี้ยังสามารถแก้ไขหรือปลดล็อกไปได้ แต่ว่ามันจะเป็นเดือนที่อาจจะมีทั้งเรื่องของรายได้และเรื่องของค่าใช้จ่ายนะ ซึ่งอาจจะต้องควบคุมนะคะ หรือวางแผนกับเรื่องของการเงินให้ดีนิดหนึ่งนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ไพ่แสงสุขบอกคนโสดมีดวงนะคะที่จะพบรักหรือมีโอกาสที่จะพัฒนานะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักนะที่อาจจะ พูดคุยกันมากขึ้นนะคะ หรือว่ามีข้อตกลงกันในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะ ฉะนั้นถือว่ายังเป็นเดือนที่อาจจะมีการพูดคุยกันเคลียร์ปัญหากัน แล้วก็ยังช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่กันในช่วงนี้นะคะ สุขภาพร่างกายก็ระมัดระวังปัญหาด้านเส้นเอ็นค่ะ มีอาการปวดกระดูกนะคะต้นขาหรือปวดกระดูกแขน หรือแม้แต่การปวดกระดูกหลังนะอาจจะเข้ามานะคะ ฉะนั้นก็ มีเรื่องของสุขภาพที่เราต้องไปดูแลใส่ใจนิดหน่อยนะคะ แต่มองว่ามันก็ยังไม่ใช่ไพ่ที่รุนแรงอะไรนะคะ ฉะนั้นก็ถือว่ายังเป็นสุขภาพที่ไม่ได้หนักอะไรนะ แต่อาจจะมีการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อเข้ามาบ้างนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ